เฮ้ยข้อนี้มันทำยังไงวะห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยอ่ะ
นี่มันทำอย่างนี้
กู
เนี่ยศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ห้าบวกหนึ่งก็ได้หกไงอีห่านี่ มึงทำหรือยัง ไอพี่
กูลืมทำอะ
อ้าวทำไอห่านี่
กูทำไม่เป็นอะ
กูอธิบายไปเมื่อกี้ มึงรู้ไหม
กูทำไม่
เนี่ยน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าบวก ห้าศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ห้าห้าบวกหนึ่งก็ได้หกไง
มึงทำต่อดีกว่า
มึงเดินเร็วๆกันนี่ไอ้ห่านี่ก็หลับอยู่ได้ ไอ้เชี่ยนี่กูกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายกัปตันบ๊ายบายกูกลับบ้านแล้ว
เออบ๊ายบายไปดีกว่า ขึ้นบ้านดีกว่า ขึ้นบ้านดีกว่า
ย้อนคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคนงานหวังตีท้ายครัวนายจ้าง ก่อเหตุฆ่านายจ้างเจ้าของไร่มัน แล้วตัดหัวสะกดวิญญาณ เรื่องนี้ฆาตกรและเมียคนตาย เก็บงำเป็นความลับนานถึง สาม ปี จนเรื่องแดงเมื่อลูกชายเริ่มขุดคุ้ยตามหาพ่อ
ที่กาญจนบุรีนั่นมันบ้านเราเนี่ยเราต้องระวังตัวให้มาก
คนงานหวังตีท้ายครัวนายจ้าง ก่อเหตุ
ทำไมไม่หนึ่งทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือล่ะ อย่างนี้เราต้องไปบอกตำรวจแล้ว ตำรวจ
มีอะไรเหรอเจ้าหนู
เห็นเห็นเห็นเพื่อนผมอะเจออยู่อยู่กับใครก็ไม่รู้เห็นเขาทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือ
คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
มีนี่ไง ได้ไหม
มัน ไม่พอ
อืมใช่อยู่ในบ้านเนี้ยแต่เขาล็อกไว้อะ
อืมเดี๋ยวฉัน
เมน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 อยู่ไหมเมนเปิดประตูให้หน่อย
โอ้ยมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ต
ตำรวจ
ตำรวจถีบเข้าไปเลย ฮะ
โอ้ยอย่ามึงหยุดนะ
โอ้ my god รอดแล้วเหรอ
คุณตำรวจครับผมมีอะไรจะอธิบายได้
ไม่ต้องอธิบายไปโรงพัก
ไป
ให้รอฉันด้วย
ไปให้ปากคำ ไป
เฮ้ย
ฮึดปุ้ง
โอ้ไม่
เดี๋ยวคุณให้ไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะ
ได้เลย
ไป
เนี่ย มันน่ะแอบเข้าบ้านหนูมาแล้วมันก็มาจี้คอหนูแบบนี้ แบบนี้
โอ้ย
แบบนี้เลย
ตำรวจเจ็บ
เนี่ย แล้วเพื่อนหนูก็มาใช่ไหมแบบอือหือเนี่ย มันมาบุกบ้านหนูเนี่ย
อ๋อโอเค โอเค ได้เลยโอเคเดี๋ยว
คนไทยหรือเปล่าเนี่ย ต่างด้าวหรือเปล่า
คงไทย เดี๋ยวเอาบัตรให้ดูเลย
แม่ทีมกู้ภัยนี่ก็ทำงานทุกวันเลยเว้ย
จะเอาเอาบัตรออกแป๊บนึง
คนหายหมู่หนึ่งตำบลบ้านแก่งแจ้งว่าไปหาหน่อไม้ยังไม่กลับจน
อ่ะ บัตรของเอา
โอ้คนไทย
ป่านนี้
คนไทย นาย
เฮ้ยแต่ได้ง่ายอะ
นายคลี หูยาว
โห ทำมา
โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวทำไมพูดเนอเนอ คนไทยหรือเปล่า
เป็นคงเหนือ เป็นเดดอ เป็นตำรวจดอ
จริงเหรอ
จี จีเลย
เออตำรวจ
ตำรวจจีจี
ไหนร้องเพลงชาติไทยสิ
สีซาลียี่ขีดห้วย เลื่อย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 
ไม่ใช่คนไทยนี่นะ
เลื่อย
ตาอินตายอะพ่อ
อย่าหยุด เออทำไมต้องฆ่าพ่อฉันด้วย
น้อยแน่ฉันไปล้างแค้น เปิดประตูให้ฉันหน่อย
ใครมาเรียกวะ
อีทว่าตายซะเถอะแกฆ่าพ่อฉัน
โอ้ไม่
พ่อกูจะฆ่า ก็ดันหมด เวลาเสียก่อน ตายซะเถอะตึ้ง บ๊ายบาย
เออ
บาย